ครับสาธุครับท่านชลิตแซ่เบน้องบอลผู้เดินมรรคในระดับปฐมฌานครับเชิญครับอาการทางจิตท่านเป็นไงบ้างสาธุ
ครับน้อมกราบอนุโมทนาสาธุครับท่านอาจารย์น้อมครับสาธุครับ น้อมกราบขอโอกาสครับ สำหรับอาการทางจิตของข้าพเจ้าครับ ช่วงที่นั่งสมาธิครับช่วงแรกก็ได้เกิด กามฉันทานิวรณ์ครับ ข้าพเจ้าก็ได้เจริญมรรควิธีหนึ่งองค์ธรรมครับดับผัสสะสลับกับแผ่เมตตาครับ จนกระทั่งนิวรณ์ห้าสงบครับก็เกิดวิตกวิจารครับ ธรรมทั้งหลายย่อมหลั่งไหลไปสู่ธรรมทั้งหลายธรรมทั้งหลายย่อมทำทั้งหลายให้บริบูรณ์ เกิดมารผู้มีบาปครับเข้ามาโดนจิตครับมีอาการชาที่ขาครับ แต่ข้าพเจ้าก็ไม่ได้ขยับครับท่องดับผัสสะต่อเนื่องต่อเนื่องจนอาการเริ่มสงบครับ เกิดความโล่งโปร่งเบาครับ หลังจากนั้นได้เกิดปิติครับ พระเจ้าสำรวมอินทรีย์ให้บริบูรณ์อยู่ที่ปลายจมูกครับ ดับผัสสะต่อเนื่องต่อเนื่องครับ ผ่านไปสักพักก็ได้เกิดเจโตสัมผัสครับแต่ไม่เกิดอาการเพลินครับ พระวิญญาณนั้นตั้งมั่นแล้วเจริญขึ้นแล้วความหยั่งลงแห่งนามรูปจึงมีครับ พระเจ้าก็ได้ดับสะต่อเนื่องต่อเนื่องสลับแผ่เมตตาครับ ท่องไปอย่างนี้สลับกันจนครบชั่วโมงครับท่านอาจารย์น้อมกราบสาธุครับ
สาธุครับ ตอนนี้ เวลาท่านเดินมรรควิธีแล้วทั้งวันเป็นยังไงบ้างครับ การดับผัสสะระหว่างวัน
ดับผัสสะระหว่างวันก็ บางช่วงก็แบบมีหลุดบ้างครับท่านอาจารย์
มีหลุดบ้างหรือหลุดเยอะ
มีหลุดบ้างครับ
บ้าง
ก็
อ่ะเอางี้10 นาทีท่านดับผัสสะได้กี่นาที
ประมาณ นาทีครับ
1 นาที
ครับท่านอาจารย์
ทุกๆ10 นาทีได้1 นาทีหรือว่าได้แค่10 นาที1 นาทีแล้วก็หายไปชั่วโมง2 ชั่วโมงแล้วก็มาดับใหม่
แล้วแต่ช่วงครับท่านอาจารย์
อะไรนะครับ
แล้วแต่ช่วงครับท่านอาจารย์
แต่ช่วงไหนอ่ะช่วงไหนได้น้อยสุดช่วงไหนได้มากสุดเช้ากลางวัน
บางทีก็ ช่วงที่ทำงานครับท่านอาจารย์
ช่วงที่ทำงานหายทีกี่ชั่วโมง
ประมาณชั่วโมงครับ
ชั่วโมงหนึ่งก็ระลึกได้ทีหนึ่ง
ครับท่าน
หรือยังไงแล้ว 2-3 ชั่วโมงระลึกได้ทีหนึ่งมีไหม
มีบ้างครับบางวัน
มีบ้างเนาะ แล้ว5 ชั่วโมงเลยนะระลึกได้มีไหม
ยังไม่มี
ยังไม่มีก็แสดงว่าหลังจากแก้แล้วก็เริ่มมีความรู้สึกตัวทั่วพร้อมนะครับเพราะฉะนั้นการกล่าวธรรม นะครับจึงยังเป็น อย่างที่เคยบอกเป็นรูปผสมแต่ตอนนี้ผสมเยอะ นะองค์มารผสมเยอะ เพราะว่าอะไรเพราะเขามีช่องของเขา เห็นไหมเมื่อเขามีของเขาเขาก็ต้องมาของเขาเลยก็เป็นธรรมดานั่นแหละครับนะครับการเดินมรรคจะต้องควบคู่กันไปอย่างนี้แหละ ถ้าไม่ควบคู่แบบนี้ก็ไม่ได้ เขาเป็นธรรมชาติของเขา นะครับ เป็นธรรมชาติเขาที่เขาต้องเป็นอย่างนี้เราก็ต้องยอมรับความเป็นจริง หนีไม่พ้นหรอก นะครับอย่าไปบอกว่า ได้หมดเลยได้100%ไม่มีหรอก นะครับไม่มีดังนั้นธรรมพระองค์ก็จะ ควบคู่กันไปควบคู่กันไปกับ องค์ธรรมแล้วก็มารทั้งหลายพญามารทั้งหลาย นะครับที่เข้ามา ในการเดินมรรคของผู้ปฏิบัติ นะครับ เพราะนั้นเป็นธรรมชาติเนาะเป็นธรรมชาติเป็นเหตุเกิดของเขาเป็นเหตุปัจจัยของเขาเพราะว่าอะไรเพราะเรามาจาก ผู้ที่มีกรรมนำมาเกิดมีกรรมเป็นเผ่าพันธุ์ต้องได้รับผลของกรรม ใช่ไหมเพราะฉะนั้นต้องได้รับผล ผลนี้จึงอยู่กับกรรมเก่ากรรมเก่าก็คือ ขันธ์ห้ารูปนาม จิตบ้างมโนบ้างวิญญาณบ้างซึ่งอยู่ในขันธ์ห้ารูปนามซึ่งอยู่ในกายสังขารวจีสังขารจิตสังขารด้วยกัน นะครับเพราะฉะนั้นกรรมเก่าก็รวมอยู่ในสฬายตนะ อยู่ในองค์ผัสสะ ทั้งที่ดับและไม่ได้ดับ ถ้าดับได้ก็ถือว่า สามารถแก้ไขได้ในสถานการณ์ระดับหนึ่ง นะเพราะปัจจุบันเท่านั้น นะครับซึ่งไม่ไปสร้างกรรมใหม่ แต่ถ้าไม่ได้ดับ นั่นลงไปกรรมเก่าหมดเลยนะ และกรรมเก่าของเดิมที่ยังไม่ได้บรรลุ ก็รวมกันเข้าไปอีกรวมกันเข้าไปแต่ละวันแต่ละวันแต่ละนาทีแต่ละวินาทีแต่ละชั่วโมง จึงกลายเป็นกรรมเก่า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  ที่ท่านดับได้1 นาทีใน1 ชั่วโมงก็คือ แก้กรรมเก่าได้เหลือแต่กรรมใหม่อีก ใช่ไหมสมมุติใน1 ชั่วโมงท่านได้1 นาที วันหนึ่ง10 ชั่วโมง ท่านได้10 นาทีเพราะฉะนั้นอีก9 ชั่วโมง ใช่ไหม9 ชั่วโมง50 นาที เป็นกรรมเก่าหมด จากกรรมใหม่จากกรรมใหม่นะ เป็นลงเป็นกรรมเก่าและของกรรมเก่าเดิมอีก ที่มาตามภพตามชาติอีกเห็นไหมครับ แล้วเมื่อไหร่จะชำระหมด ถ้าท่านไม่ตั้งใจที่จะดับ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  จริงอยู่ในการเดินมรรคเนี่ยเขาจะต้องมีเหตุปัจจัยที่ทำให้ท่านเกิดความเพลิน ความยินดี อันนี้เป็นสิ่งที่คู่กัน นะเป็นสิ่งที่คู่กันที่มีอยู่ เป็นเหตุปัจจัยที่มีอยู่ พระองค์รู้ตรงนี้ถึงกลับมาสอน ให้พระสาวก ได้เรียนรู้ได้เข้าใจ แต่ผู้ที่เขาอยู่ในศาสนาที่ยังไม่มายังไม่ถึงในองค์ธรรมนี้ ในศาสนาพุทธหรือศาสนาอื่นๆ ปิดประตูมืดบอดเลย เห็นไหมอันนั้นกำเนิดมาเพื่อลงนรกได้ฉานเป็นวิสัยนรกได้ฉานเป็นวิสัยถ้าสร้างกรรมดีสร้างบุญดีมีเศษบุญเหลือก็ยังขึ้นไปเป็นมนุษย์หรือเทวดา เห็นไหมครับ เพราะโอกาสที่ออกจากวัฏสังสารวัฏอันยาวไกลเนี่ยออกไม่ได้เลย ถ้าไม่มีพระสัทธบุรุษมาชี้ทาง หรือพระองค์ หรือ องค์สถานีมุตกายสกีหรือทิฏฐิปัตตะหรือสหพรหมจารีผู้มีตำแหน่งแห่งครู นั่นก็คือผู้ที่จบปริญญาสูตร ก็จะสมบูรณ์แบบ ในผู้ที่อยู่ในฐานะนี้ เห็นไหมครับ เมื่อจบปริญญาสูตรก็คือผู้มีตำแหน่งแห่งครูแล้ว เห็นไหมครับ พรหมจารี ผู้มีตำแหน่งแห่งครู นะเห็นไหม
น้อมกราบสาธุครับอาจารย์
เพราะนั้นก็ไปเดินมรรคแล้วก็ดับภาษาให้เพิ่มขึ้น จริงอยู่ในการเดินมรรคนะเขาจะต้องวุ่นวายสับสนแน่นอนแน่นอนอันนี้เป็นเรื่องปกติ เปรียบเสมือนกับท่าน ไม่ต้องเปรียบเสมือนนะคืออริยสัจความจริงๆก็คือตาท่านเห็นอะไรก็แล้วแต่หูมันต้อง มีการสัมผัสมีการพูดคุยอย่างเงี้ยท่านสนทนากับเรา หูได้ไหม ได้พูดได้สนทนากันนะมีโสตะเกียร์น้ำมนต์อยู่ตรงกลางท่านไม่ดับภาษาเขาก็ดึงท่านลง ไปลงไปในกิเลสขณะเดียวกันตาท่านก็มองตรงโน้นตรงนี้หูก็ได้ไอจมูกก็มีกลิ่นถ้ามีใครซื้อขนมซื้อข้าวหรือท่านก็เห็นท่านก็รับรู้ท่านก็ได้กลิ่น เห็นไหมตาหูจมูก ถ้าเกิดมีการหิวน้ำกินน้ำไม่สำรวมมาจากลิ้นก็ทำหน้าที่อีก เห็นไหมกายก็ยังสัมผัส อารมณ์พัดเย็นหรือร้อนหรือแอร์ไม่มีหรือไปอยู่ในห้องน้ำ อดอู้อึดอัด เขาก็ยังสัมผัสอ่อนร้อนเย็นแข็ง มโนก็ทำหน้าที่บันทึกท่านไม่ดับผัสสะใช่ไหมท่านไม่ดับผัสสะใช่ไหมท่านดับผัสสะใช่ไหมเขาก็ไม่บันทึก ใช่ไหม แต่ที่คำว่าไม่บันทึกเนี่ยจริงๆเขาบันทึกนะแต่บันทึกเป็นกรรมดี เข้าใจไหมแต่เราเรียกท่านท่านเราไม่ได้บันทึก แต่โดยนัยยะเนี่ยบันทึกแต่บันทึกเป็นกรรมดี อ๋ออันนี้ดับผัสสะเรื่องนี้เวลานี้ได้1 นาทีได้1 วินาทีได้3 วินาทีได้5 วินาที ได้10 วินาทีบันทึกแค่นั้นหรือบันทึก1 นาที แต่ที่เหลือบันทึกเหมือนกันแต่บันทึกเป็นสิ่งที่ไม่ได้ดับ เห็นไหมครับนี่คือการทำงานของมโนสัญเจตนาหารมโนคือใจ สัญก็คือสัญญา เจตนามโนสัญเจตนาหารเป็นอาหารของอวิชชาคือความไม่รู้เนี่ยอาหารของนิวรณ์ห้านะ เห็นไหมครับอาหารนิวรณ์ห้ามี4 อย่างนี่ไง เห็นไหม เพราะฉะนั้นสิ่งต่างๆที่เกิดขึ้นจึงมีอยู่ เดี๋ยวลุงออกเลย นะครับมีอยู่เป็นอยู่ นะครับเข้าใจอย่างอันนี้
พอเข้าใจแล้วครับท่านอาจารย์
เพราะนั้นต้อง ยอมเสียสละ ในการที่จะฝืนกับโลกธรรมแปด เพื่อ การดับผัสสะถ้าท่านไม่เข้มข้นในการดับผัสสะหรือดับรอยหน้ารอยตาดับแล้วไม่ได้อยู่สำรวมอินทรีย์ มันก็เฟลนะคือเป็นศูนย์อีก คือดับแล้วดับจริงอะ แต่ไม่ได้สำรวมอยู่ที่ปลายจมูกไปดูต้นไม้บ้างไปดูงานบ้าง ไปฟังคนนู้นพูดคนนี้พูดบ้างก็ดับอยู่ในใจจริงแต่ถามว่าเป็นสัญญาไหมเป็นสัญญาที่ดีนะ เพราะนั้นก็ต้องเริ่มจากตรงเนี้ยเริ่มจากการดับไม่รู้เรื่องรู้ราวเริ่มจากการดับมั่วไปหมดนะ แล้วก็ค่อยๆเกิดการสำรวมอินทรีย์ก็มาสำรวมอินทรีย์ก็คือจดจ่อ ตั้งอยู่ นะครับตั้งอยู่เพื่อให้มาเข้าที่ปลายจมูก ส่วนตาก็ทำหน้าที่ไปหูก็ทำหน้าที่ไปแต่ผู้ที่ดับตรงนี้คือผู้เดินมรรค เห็นไหมเขาจะแยกได้เลยนะ เขาจะเข้ามาดับของเขาอย่างถูกต้องคือผู้เดินมรรค เห็นไหมเขาราวกับมีสองจิต ผู้เดินมรรคเนี่ยต้องสร้างสัญญาให้เขาแต่ที่ท่านสร้างนั้นถูกต้องแล้วไม่ได้ผิด ก็เป็นสัญญาที่เมื่อก่อนไม่รู้เรื่องเลยไงไม่รู้จักสัญญาด้วยสัญญาเขาทำหน้าที่อะไรไม่รู้เรื่องเลย เห็นไหมครับสัญญาเวทนาวิตกเพราะนั้นเมื่อมีสัญญาต้องมีเวทนาคือความยินดีไม่ยินดีชอบไม่ชอบเมื่อมีความยินดีจะมีกามฉันทะมีกามพยาบาทนั่นคือนิวรณ์ห้าต้องมีวิตก เห็นไหมต้องมีปิติต้องมีสุขเพราะนั้นเขาจะรวมแล้วคนกันอยู่อย่างเงี้ยเต็มไปหมดเลย เพราะนั้นเราต้องเอาสัญญาตรงเนี้ยมาเป็นสัญญาอริยะโดยการชำระจิตด้วยการดับประสาทด้วยอนุสาสนีปัญหา ช่วงแรกก็จะต่อสู้กันสักพักหนึ่ง พักหนึ่งเป็นปีเลยนะพักหนึ่งเนี่ย ถ้าใครอินทรีย์ดีหน่อยสร้างบุญมาดีหน่อยนะดีก็เป็นเดือน เห็นไหมถ้าใครอินทรีย์ดีสร้างมาดีอู้เลิศเลยในอดีตอย่างเจ๋งเลยก็เหลือเป็นวัน เป็นสัปดาห์ เห็นไหมครับก็จะสามารถสำรวมได้และเข้าถึงธรรมแล้วก็ไปต่อได้เลย เห็นไหมครับเพราะฉะนั้นตอนนี้เราก็ต้องมีกรรมไงมีกรรมที่ต้องชดใช้กัน ในงานที่ทำนี่แหละในสิ่งที่เกิดขึ้นมานี่แหละก็ไม่เป็นไรทุกคนต้องมีกรรมหมด แม้เราก็มีครูบาอาจารย์ทุกท่านก็มีก็ต้องทำงานกันหัวฟัดหัวเหวี่ยง ใช่ไหมแต่สิ่งหนึ่งที่จะผ่านไปได้คือการสร้างบุญ ด้วยอนุสาสนีปัญหาของพระองค์ที่ท่านกำลังเดินมรรคอยู่ ใช่ไหมครับเพราะนั้นผู้เดินมรรคจึงสำคัญมาก ต้องสำรวมบ่อยๆสำรวมบ่อยๆสำรวมบ่อยๆไม่ได้ทำไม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  ทำจนกว่าเขาจะสำรวมได้อะแล้วก็ต้องทำกับปัจจุบันนี่แหละเพราะอะไรเพราะเราอยู่ในหนึ่งในพุทธบริษัทสี่คืออุบาสกอุบาสิกา ท่านไม่ได้ไปเป็นนักบวช ต้องไปโกนหัวใส่ชุดพระองค์ใช่ไหมไปปฏิบัติแบบนักบวชตรงนั้นก็จะอีกเวอร์ชั่นหนึ่ง ใช่ไหมตอนนี้เราอีกเวอร์ชันหนึ่งซึ่งจริงๆทำยากกว่า เพราะต้องอะไร หาเช้ากินค่ำ ประกอบกิจการงานใช่ไหม ต้องมีการภาษาโอ้โหมากมายมหาศาลต้องมีเรื่องเครื่องนุ่งห่มยารักษาโรคที่อยู่อาศัย อาหารเห็นไหมแต่สิ่งที่พระองค์ทรงให้ไว้คือภิกษุภิกษุณี ไม่ต้องไปยุ่งเรื่องเครื่องนุ่งห่มมีแล้วมีแบบแผนใช่ไหมมีระเบียบ มีชุดยูนิฟอร์ม ยารักษาโรคก็ไม่ต้องมี ญาติโยมมาถวายใช่ไหมที่อยู่ก็ไม่ต้องเงินทองก็ไม่ต้องจับ อาหารการกินก็ออกบิณฑบาตเห็นไหมสบายกันนะ สบายกว่าในการปฏิบัติ ในการถือครองชีวิตใช่ไหมแต่ภิกษุภิกษุณีจะเป็นอย่างนั้นแต่ว่าเพิ่มมาเป็นอุบาสกอุบาสิกาต้องช่วยเหลือตัวเองหมดเลย ปัจจัยสี่ เห็นไหมครับ เพราะฉะนั้นจึงมีความต่างเมื่อมีความต่างเราก็จะสร้างบุญมาแบบนี้เราต้องทำแบบนี้จนกระทั่งบรรลุแบบนี้ เห็นไหมของภิกษุภิกษุณีเขาก็สร้างบุญมาแบบนั้นเขาก็ต้องบรรลุเขาแบบนั้นคนละอย่างกัน พงจึงให้เป็นพุทธบริษัทสี่เพราะนั้นผู้ที่ปฏิบัติตรงนี้ก็เมื่อบรรลุถึงวิมุตติจึงเป็นภิกษุเหมือนกัน ใช้คำว่าภิกษุเหมือนกัน ใช่ไหมแต่อยู่ในศีลห้า พระทั่วไปอยู่ในศีล227ใช่ไหมของเราอยู่ในศีลห้าและอยู่ในกุศลก็มาหมด10ก็บรรลุธรรมได้ เหมือนกันแต่ยากกันนะยากกันแต่ก็ไม่เป็นไรไม่เกินความเป็นมนุษย์ไม่เกินความสามารถของครูบาอาจารย์ที่จะชี้ทางให้บอกทางให้แล้วก็ไม่เกินความสามารถที่ ผู้เดินมรรคเข้ามาเดินมรรค นะครับอย่างถูกต้อง ไม่งั้นก็ไม่มีการบรรลุทำไมมีครูบาอาจารย์บรรลุกันไปแล้ว10 พระองค์แล้วเนี่ย รวมเราด้วยเนี่ยเห็นไหมครับ เขาเข้าใจย่างแบบนี้
ขอเข้าใจแล้วครับท่านอาจารย์น้อมกราบสาธุครับ
ก็ไปทำใหม่ไปทำต่อสู้ต่อไป เอาละมีคำถามเพิ่มเติมไหม
ไม่มีคำถามครับท่านอาจารย์
ไม่มีก็ขออนุญาตใช้เวลากับท่าน น้องบอลเนาะ แต่ละ <coughs> เพียงแค่นี้ก่อนนะครับสาธุ
อนุโมทนาสาธุครับอาจารย์น้อมกราบสาธุครับ
ครับสาธุครับสวัสดีครับสาธุ
น้อมกราบสาธุครับ